สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางการวิเคราะห์กราฟของระบบเทรดโจรสลัดครับ วันนี้วันที่ สิบแปด ครับ เป็นวันพฤหัสบดีครับ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นะ ต่อไปนี้ก็อาจจะได้นะครับ ติดตามบทวิเคราะห์กราฟนะครับ ของระบบเทรดโจรสลัดครับ ในทุกๆวันนะ มาดูกราฟทองคำกันครับนี่คือทิศทางของ Time Frame Day ครับ เราจะเห็นว่านะ กราฟทองคำครับ แดงลงมาเนาะสองวันละ และแดงอย่างหนักเลยนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าทองคำนะครับไม่ยังไม่ใช่ขาลงนะครับ เป็นการลงมาพักตัวเฉยๆ นะฮะเป็นการลงมาพักตัวเพื่อที่จะขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นครับนะ เราสามารถ sell ได้แล้วก็ buy ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาหาแนวรับกัน แนวรับของทองคำนะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ มีวันนี้มีราคาหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ หรือราคา สองพัน นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปขยับนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่ายืนต่ำกว่าราคา สองพัน ได้นะครับนะเรามีแนวรับอยู่บริเวณ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ครับ ให้มองสองแนวรับนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า แนวรับ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นแนวรับของ Time Frame Week นะ เป็นแนวรับของ Time Frame Week นะครับ ตอนนี้เราดูทิศทางของ Time Frame Day นะครับ ทิศทางของ Time Frame Day บ่งบอกว่ามีแรง sell นะครับนะแต่ภาพรวมเนี่ยยังขึ้นอยู่นะครับ แต่ภาพรวมยังขึ้นอยู่ วันนี้ครับทิศทางของ Time Frame Day จะเป็นเช่นไรนะ ในส่วนของกราฟทองคำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแรงซื้อแรงขายใน Time Frame เอช สี่ กัน ในส่วนของ Time Frame เอช สี่ ครับ แรง sell ยังมีอยู่เต็มเปี่ยมนะ แรง sell ยังมีอยู่เต็มเปี่ยม เราจะเจอ demand บริเวณราคานี้ฮะ แนวรับบริเวณราคานี้ นะครับ หนึ่งเก้าแปดสี่ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า บริเวณนี้ คือบริเวณ low สุดท้ายของ Time Frame เอช สี่ ครับ ถ้ามองว่ากราฟนะครับลงมานะ แล้วเพื่อที่จะขึ้นครับ ผมมองว่าจุดที่จะสามารถทำให้กราฟทองคำนั้นสามารถยืนเป็นขา buy ได้ต่อเนื่อง นั่นก็คือราคาบริเวณนี้นั่นเอง นะครับ นี่ก็คือราคาบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้นะฮะกราฟเนี่ยยังมีแรง sell อยู่ อย่าเพิ่งไปสวน buy การ buy อาจจะเป็นการ buy แค่ช่วงสั้นๆ สามารถทำได้ครับ buy แล้วเก็บกำไรนะครับ ยังไม่เน้นถือยาว เพราะว่ายังไม่ถึงจุดเข้าออเดอร์ที่ดีนั่นเองนะครับ ต่อไปเนี่ยเราไปหาจุดเข้าออเดอร์ใน Time Frame เอช หนึ่ง กันครับผม นะ ในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง ครับ เริ่มมีการ sideway นะครับ เรื่อยๆนะ รอเวลาอาจจะเป็นช่วงบ่ายนะครับ อาจจะเป็นช่วงบ่าย มีการขึ้นมาทำ high ใหม่ที่ราคา สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไม่สามารถยืนเหนือ high นี้ได้นะครับ นี่ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นนะเทรนน่ะนะครับใน time frame เอช สี่ นะกับใน time frame เอช หนึ่ง ต้องบอกนะว่า Day เป็นเทรนขาขึ้น เอช สี่ และ เอช หนึ่ง นั้นเป็นเทรนขาลงนะครับ เอช สี่ และ เอช หนึ่ง นั้นเป็นเทรนขาลงนะครับ ลงมาเพื่อที่จะขึ้นต่อ ลงมาเจอแนวรับ Day ก็จะขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกราฟเป็นเทรนขาลง การที่กราฟไม่สามารถยืนเหนือต้านนั้นได้ นั่นบ่งบอกว่ากราฟกำลังจะ run trend ครับ run trend ขา sell นั่นเอง เพราะฉะนั้นครับเราจะมองหา พี เอ sell หรือชุด pattern ครับนะตอนนี้ถามว่ามี พี เอ sell เกิดขึ้นไหมมีนะมีครับมีนะแล้วก็มีการสร้าง high ขึ้นมาละทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ sell ตั้งแต่ราคา สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ยนะ ผมมองว่าเดี๋ยวเราอาจจะรอ pattern ใด pattern หนึ่งหรือรอ พี เอ sell เสริมอีกสักหนึ่งรอบ เสริมแบบไหนครับ นี่ก็ชุด พี เอ sell นี่ก็ชุด พี เอ sell ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรารอสักประมาณ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ครับ แล้วเราค่อย sell ลงมาแบบนี้ โดยมี เอส แอล เท่าไหร่ครับ สองศูนย์ นะ หนึ่งหนึ่ง ก็สามารถ เอส แอล ได้นะครับ เอส แอล เดี๋ยวผมดูให้ เอส แอล สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง แบบนี้นะครับ sell เนี่ยนะ sell ครับ ลงมา ที พี ตรงไหนฮะ นี่ บริเวณโซนแนวรับ คุณจะ ที พี หนึ่งเก้าแปดสี่หรือหนึ่งเก้าเจ็ดห้าก็ได้นะครับผมพิจารณาเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้ระบบเทรดโจรสลัดเนี่ยนะครับ เราก็จะมองเห็นว่า เอ๊ะ ฉันไปหากลุ่ม Demand Supply นะครับ ใน Time Frame อ่าที่เล็กลงดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับ ใน Time Frame ที่เล็กลงดีกว่า ฉันจะได้อ่าจุด ที พี ที่ดีขึ้นไกลขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมมองแล้วก็เป็นการใช้ความรู้ที่ดีนะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยครับ ถ้าเกิดว่าช่วงบ่ายนี้กราฟลงมาถึงแนวรับเมื่อไหร่นะ และเดี๋ยวตลาดอเมริกาเราอาจจะได้เล่นพักตัวขา buy ขึ้นไปนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านไม่มากก็น้อยครับ พอได้เป็นแนวทางในการทำกำไรในตลาด Forex ร่ำรวยทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ